พี่น้อง มื้อนี้เอาฝนมาอ้างพี่น้องเด้ มื้อนี้บรรยากาศมาจากบ้านอ้ายบุญ ฟ้าเหลี่ยมพาบพาบพาบตั้งแต่ 5 โมงแลงพี่น้อง ฝนฟ้าสิมาตอนสิ 6 โมงทำพิธี ตอนนี้ก็ฟ้าพาบพาบอยู่เด้อ แต่ว่ายายหอมยังเสี่ยง ก็แบบเสี่ยงสนเนาะพี่น้องนะคะ ยืนถ่ายฝนตกป๊อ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 กนี่พี่น้อง พื้นดินกำลังจะลายเนาะนะคะ นี่เห็นบ่ ปูนกำลังจะเริ่มเปียกแล้ว เพราะว่าย้อยป๊อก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 ลงข้างๆ เนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอบอ้าวเบิดมื้อเนาะนะคะ ก็เลยอยากเอาบรรยากาศอันชุ่มเย็นมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะ ฝนกำลังย้อยเป็นทางป๊อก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 ให้พี่น้องได้เห็นเม็ดฝนเนาะ ย้อยป๊อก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 อยู่พี่น้องเบิ่ง อย่างน้อยก็ได้เห็นละอองฝนอายฝนเนาะ มันอบอ้าวแฮงนะคะ รอดตัวแล้วนะคะ ที่แล้วงานพอดีเนาะนะคะ บ้านพี่ชายนะคะ วิดีโอลงไปแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดเนาะนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะนะคะ ที่ให้การสนับสนุนในการรับชมนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศฝนรินพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งฟ้าฝนเนาะ รินป๊อกป๊อกป๊อกอยู่ชายคาเนาะนะคะ โชคดีที่เฮาเฮ็ดเฮือนแล้วก่อนหน้าฝน แล้วก็สูงเติบหนึ่งเนาะนะคะ น้ำบ่สามารถขึ้นมาเทิงเฮือนเฮาได้เนาะนะคะ เพราะว่ายายหอมถมดินสูงเติบเนาะนะคะ ใช้คำว่าสูงเติบเนาะนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ให้การรับชมนะคะ บรรยากาศฝนตก สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะนะคะ นี่ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ดินกำลังสิเปียกแล้วนะคะ เริ่มสิดินลายแล้วเนาะ ป๊อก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 เนาะนะคะ นี่ ส่ำนี้ก็มีแฮงดอกพี่น้อง มีแฮงใจ หลังจากที่ร้อนอบอ้าวมาทั้งวันทั้งคืน รู้แล้ว รู้แล้ว ทั้งวันทั้งคืนเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับการให้กำลังใจจนจะเกือบได้เก็บเหรียญแล้วนะคะ เกือบจะครบ 10 เหรียญแล้วเนาะนะคะ อยู่ถนนนี่ก็ถนนแล่นแวบๆ รถแล่นไปเมื่อกี้นี่พี่น้อง เพิ่นเอาพระไปส่ง เพิ่นเอารับพระไปส่งเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ เพิ่นก็สิมีพิธีนะคะ มื้ออื่นมีหมอลำซิ่งยามคืนพี่น้อง แล้วก็มีโต๊ะจีนกินเลี้ยงกันสังสรรค์กันอีกต่อเนื่องเนาะนะคะ เป็นมื้อสังสรรค์กันชั้นพี่ชั้นน้องร่วมบ้านเนาะนะคะ เพิ่นก็อยากให้พี่น้องมีความสุขเนาะนะคะ มานั่งโต๊ะจีนกินแซ่บๆ ฟังหมอลำซิ่งไปนำ <laughs> ม่วนๆ เนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะคะ สำหรับคนที่มาคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเนาะนะคะ เอาฝนมาอ้างพี่น้องต่อพี่น้อง หลังจากร้อนอบอ้าวมาทั้งวันแล้วนะคะ ขอขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ให้การรับชมนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับวันนี้ แล้วก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ บ๊ายบาย